สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับคุณหนูคุณน้องที่หลุดเข้ามาชมคลิปเกมเรานะครับวันนี้เราวนมาที่ Goddess of Genesis นะครับ เป็นครั้งนี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะครับ Goddess of Genesis ของเราเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้ด้วยตัวละครเลยนะครับเนี่ยมีอีเวนต์ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายขอบจอด้านซ้ายมีอีเวนต์เราแตะดูซิ อีเวนต์มีอะไรบ้างมีอาหารว่าง นะครับอ๋อก็คือรางวัลนั่นเอง รับเลยครับ สัญญาหน้าร้อนก็คือรางวัลอีกรับเลย เนี่ยที่เป็นจุดๆๆนะสัญญาดวงดาวอันนี้ไม่มี รับอวยพร เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ยังต้องซื้ออยู่เอาที่มีเป็นจุดตกใจสีแดง จุดตกใจสีแดง เนี่ย ได้รางวัลไหมไม่ได้เข้ามาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวที่พาเข้ามาทำอะไรเนี่ย อ้าว กลับยังไงล่ะคันนี้ พาเข้าไปนู่น ฮะเหมือนกับไปดูโฆษณาอะไรประมาณนั้น คำเชิญจักรวรรดิเอาไว้ให้เราเข้าไปเชิญเพื่อนไม่เอาแล้วเอาย้อนกลับไปนะครับจดหมาย มีไหม จดหมายมีรางวัลไหมมีรางวัลรับไปก่อนนะครับ เนี่ย หมดแล้วถอยหลังกลับนะครับมาดูเรื่องของเพื่อนใครมาขอเป็นเพื่อนไว้เนี่ยรับเป็นเพื่อนทั้งหมดเลยมีคนมาขอเป็นเพื่อนเรา3คนนะครับผู้เล่น3คนเนี่ยมี นายแทนอะไรนะ นีออสเนออส เลฟเคนนี่เนี่ยนะครับ เพื่อนเรา3คนแล้วแล้วก็มาขอบจอเมนูที่ขอบจอล่างนะครับ เมนูที่ขอบจอล่าง เรามาดูฮีโร่กันก่อนเลย นะฮีโร่เราตอนนี้ฮีโร่ตัวหลักเลยก็คือตัวนี้ตัวละครตัวนี้นะครับตามใจฉัน นะแล้วก็มาอพอลโล คิวปิด ตามใจฉันนี่เป็นแค่2ดาวอยู่เลย นี่ก็ยัง2ดาวอยู่นะครับ มาโคโปโลก็2ดาวโฮมก็2ดาว โพไซดอนก็2ดาวนะครับ2ดาวนั้นเลยอลิสก็2ดาว ราชาสลายก็2ดาว มิชลิน2ดาวหมดเลยเฟนรี่ กาเวน หมดแล้ว ของเรานี่ฮีโร่เรานี่2ดาวทั้งนั้นเลยนะครับแต่ฮีโร่หลักเราก็คือตัวนี้ นะก็คือตัวที่เราตั้งชื่อตามใจฉันนั่นเองนะฮะเป็นเลเวล16นะครับคงจะต้องเอาชุดนี้แหละครับเป็นตัวละครหลักลุยไปก่อนนะฮะ เอาละ เราจะลุย ก็ถอยหลังกลับนะครับ มีทะเลแสนงาม ลองติ๊กเข้าไปดูนะครับ นี่นะฮะ อัญเชิญก่อนสิอัญเชิญอยู่ที่ขอบจอล่างนะครับ อัญเชิญนี่ฟรี1ครั้งนะครับ อัญเชิญ1ครั้งนี่ไพ่ทาโร่ genesis คูณ1ฟรีเปล่าเนี่ย ฟรีเปล่าเอ่ย ฟรีเปล่าเอ่ย ไม่ฟรีแล้วเนี่ย ไม่ฟรีนะครับ อันที่2ฟรีไหม อัญเชิญ1ครั้งใช้ไพ่ทาโร่ genesis คูณ1ก็ไม่ฟรีอีกนะครับ ไม่มีอะไรฟรีเลย อันหน้ามีอันนี้ฟรี อัญเชิญ1ครั้ง ครั้งนี้ให้ฟรี แต่เลยของฟรีต้องลองก่อนนะครับ ของฟรีต้องลองก่อน เราก็ใช้ อัญเชิญฮีโร่มา ได้ friendly ตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำไม่เป็นไร อันนี้อีก1ครั้งจะฟรีในอีก23ชั่วโมงกว่าก็คือ24ชั่วโมงเนี่ยให้ฟรี1ครั้ง อันนี้ก็ฟรีอีก อะไรที่เป็นของฟรีรีบเข้าไปรับก่อนเลยครับ ก่อนที่จะไปอย่างอื่นนะฮะ เข้าไปรับไปก่อนเลย นี่ฮะ นี่ฟรี1ครั้งแล้วได้อะไรเอ่ย โอเค อันที่3หมดแล้วนะ ไม่ฟรีแล้วนะ ไม่ฟรีแล้วนะครับ ไม่ฟรีแล้ว นี่อีก24ชั่วโมง 24ชั่วโมง ไม่ฟรีแล้วครับ อันท้ายนี่ก็ไพ่ทาโร่1ครั้ง อัญเชิญมิตรภาพนะฮะ อัญเชิญอะไรเนี่ย สถาบันลอเรน สถาบันลอเรนนี่ใครอะไรเอ่ย โอกาสเพิ่ม สวัสดิการผู้ถูกเลือก พรีวิว อัญเชิญ1ครั้งลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้อ่ะ เรามีไพ่ทาโร่ genesis เนี่ย มีการ์ดอยู่29ใบนะฮะ เอ๊ะ36ใบนะครับ เป็นการ์ดไพ่ทาโร่สีฟ้าอันกลางนะครับ ข้างบนขอบจอบนนะครับ ขวาบนนะครับ ขวาบน36ใบลองดูสักหนึ่งสิ ยืนยัน อ้าว อะไรเอ่ย ฟรี ฟรีเก็บก่อนเลย ถ้ามาเจอของฟรีแล้วเก็บก่อนเลย มีอะไรฟรีอีก ฟรีหมดแล้ว อันล่างนะครับ ฟรีหมดแล้ว แพ็ค ต่อไปมีฟรีไหม อ้าว มีฟรี ฟรีแจกเลย ส่วนที่ไม่ฟรีก็คือต้องซื้อนะครับ29บาท 59บาทนี่คือเป็นแพ็คพลังกาย แพ็คอะไรพวกนี้ฮะ แพ็ครายวันพวกนี้ฟรีเขาบอกขายหมดแล้วนะครับ ก็โอเคแสดงว่าเราได้รับไปแล้ว1ชิ้นฟรี แพ็ครายวันนะครับ มาอีกแล้ว นี่แพ็ครายวันฟรี ฟรีรับเลย นี่ฮะ ไพ่ทาโร่ทอง เพชร แล้วก็น้ำมันธาตุตำนาน ไพ่ทาโร่ธรรมดาเกเทมปุระ นะ กุ้งเทมปุระ เหรียญทอง เหรียญทอง ลองดูเลยว่าเราจะได้อะไร รับไปแล้วนะครับ ถอยหลังกลับนั่นคือร้านค้านั่นเอง สถาบันลอเรนก็คือร้านค้านะครับ แล้วบอกว่าอัญเชิญ1ครั้ง ไพ่ทาโร่ genesis 1ใบ ลองทีสิ ไพ่ทาโร่ genesis ไม่พอ ไปร้านค้าเพื่อซื้อหรือไม่ อ๋อ ทาโร่ genesis ไพ่อันไหนอะ ส่วนใหญ่อันที่เรามีอยู่ศูนย์อันที่ซ้ายสุดข้างบนนะครับ ขอบจอบนขวามือนะฮะ อันซ้ายสุดจะเป็นศูนย์อันนี้น่าจะเป็นไพ่ทาโร่ genesis ไม่มีไม่เป็นไร ศูนย์ละมาอันกลางนะครับ ไพ่ทาโร่ genesis อีก เอ๊ะ มันก็เป็นอันเดิมใช่ไหม ไพ่ทาโร่ไม่เพียงพอ ยกเลิก อันที่3ล่ะ ไพ่ทาโร่ genesis ไอ้เหมือนกันเลย ไอ้และไอ้ไพ่2ใบสีทองกับสีเงินนั่นมันคืออะไรเอ่ย อัญเชิญฮีโร่นี่ละมั้ง อัญเชิญฮีโร่1ครั้ง ไพ่ทาโร่ทอง10ใบ ถ้าอัญเชิญ1ครั้งใช้ไพ่ทาโร่ทองน่าจะ1ใบ ลองดูนะครับ ลองดูเลย อัญเชิญฮีโร่โดยใช้ ไพ่ ทาโร่ทอง ได้มิชลินมาไม่รับก็ไม่ได้ระดับ R ต้องรับนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง ปื๊ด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 ได้อะไรเอ่ยได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้ SR อ่ะก็ยังดีวีนัสนะครับเลเวล2หมดเลย เราใช้ไป2ใบ29เหลือ27ใช่ไหมครับการ์ดทองมุมบนขวานะครับ ทีนี้ อัญเชิญฮีโร่แล้วมีอัญเชิญอุปกรณ์อัญเชิญมิตรภาพ ลองอัญเชิญฮีโร่อีกสักใบสิ นี่ เอาสักใบเอาสักใบทีละใบนะครับทีละใบ ใบที่3ใบที่3ปืด ได้ R อีกโรบินฮูด เหลือ26ใบเอาอีกใบหนึ่ง ให้เหลือ25นะครับก็เท่ากับว่าเราใช้ไป4ใบ ไปสุ่มกาชามาได้ระดับ R หมดเลยนะครับระดับ R 2ดาวมี SR อยู่ตัวเดียวนะครับโอเค ถอยหลังกลับนะครับ ได้ SR อยู่ตัวเดียวอัญเชิญนะฮะ แกลเลอรี่เรามีอะไรเอ่ยเข้าไปแกลเลอรี่ เนี่ยรับคีย์เดียว รับคีย์ในแกลเลอรี่เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้วถอยหลังกลับนะครับจากแกลเลอรี่แล้วไม่มีอะไรแล้วมีทหารอยู่ที่มุมขวาล่างนะครับ มุมขวาล่างทหารนี่คืออะไรแตะปั๊บ
ここで保険に
แตะปั๊บเลือกส่ง ตัวฮีโร่จะส่งไปไหนอ่ะ
高くなる。
นี่นะครับ อ๋อให้แตะเลยให้แตะให้ส่ง3คนนะครับยืนยัน ส่งไปไหนเอ่ย จะส่งไปภารกิจ เบื้องหลังหรือไงเอ่ยก็แบบคล้ายๆ Overheat เลยอ่ะ ส่งไปเป็นภารกิจเรื่องเบื้องหลัง นะความยากนี่คือ quest ไปที่ quest เริ่ม quest เลย นะฮะเริ่ม quest ปั๊บอ๋อให้ตรงนี้เองจากการชี้นำของหนังสือจ้างวานนะกองทหารได้มาถึงท่อระบายน้ำโอ้ยข้ามนะครับ ลุยเองเลยเหรอ เราอยู่ในกลุ่ม auto นะครับ auto นะ auto นะฮะ ต่อสู้เลย เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว มันจะเป็นต้องต่อสู้แล้ว ต่อสู้เลยนะครับ เราลืมแตะคูณ2ไหมเนี่ย มันจะได้เกมจะได้เดินเร็วๆ เอาแล้วโพไซดอน โพไซดอนนะครับ โพไซดอน ใช้พลังพายุหมุนน้ำ อ้าว อันนี้2คูณ2หรือคูณ1อยู่ถ้าเร็วขึ้นไหม น่าจะเร็วขึ้นนะครับ น่าจะเร็วขึ้น นี่ก็คือเร่งเกมให้ฉาก battle เนี่ยให้เป็น เร่งเวลาเป็น2เท่า ใช่ไหมเอ่ย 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 เอาแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้มันบอกคูณ2ตัวเลขขึ้นคูณ2อ่ะใช้จริงคือคูณ1หรือตัวเลขขึ้นคูณ1อ่ะใช้จริงคือคูณ2ยังไงแน่ ดูว่าเร็วขึ้นไหมครับ น่าจะเอาลองทีเปรียบเทียบนะครับ แต่เป็นคูณ2ไอ้นี่เร็วกว่านะครับอ๋อนี่เร็วกว่าโอเค ตัวเลขโชว์ว่าคูณ2นี่คือเพิ่มความเร็วเป็น2เท่า นะฮะ เราต้องตั้งไว้แบบนี้นะครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะจบเกมนี้แล้ว ยังไม่ลง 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 ลงแล้ว ลงแล้วนะครับ ลงเรียบร้อย มาเพราะเทพบุตรรูปหล่อ หนุ่มหล่อนี่เองนะครับ หนุ่มหล่อนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะเรียบร้อย ชนะ3ดาวถือว่าเอกฉันท์นะครับ แตะที่หน้าจอเพื่อไปต่อ แตะเลย ไปต่อ ไปต่อ ไปเจอใครเนี่ย ฟาว ฟาว มาโคโปโล โฮม คุยกัน ตามใจฉันด้วย เริ่ม quest ไปไหนต่อ จากการที่นครหนังสือจ้างวาน ทางเราจ้างเข้าสู่เขตตลาดมืด ไปเลย ตลาดมืด ต่อสู้เลย ตอนนี้ตัวละครทีมเรา4นะครับ ทีมเรา4นะ ทีมเรา4ทีมเรา4เอาแล้ว เอาแล้ว โพไซดอนลงมือก่อน 2รอบแล้ว โพไซดอนลงมือก่อน นี่ใช้ พายุหมุน พายุหมุนนะ กระแสน้ำ พายุหมุน นั่น แล้วตอนนี้ใครต่อฮะ อันนี้คือตามใจฉัน พลังดาบพาปัตภี ยังไม่หมดเหลืออีก ฝ่ายตรงข้ามยังอยู่อีก2หรือ1เนี่ย อีก1เดียว อ๋อ สบายครับ สบาย โพไซดอนอีกแล้ว อ๋อ โพไซดอนนี่ใช้โล่ น้ำวนให้ตามใจฉันนะ ป้องกันเพื่อนนะครับ ใช้โล่น้ำวนป้องกันเพื่อน แล้วก็ใครเอ่ยจำตัวละครได้ไม่หมดเลยเนี่ย ตัวนี้ใครเอ่ยเนี่ยเจ้าชายจากฝรั่งเศสเนี่ย นะ เจ้าสำอางซะด้วยถือดอกกุหลาบสีแดงมาสู้ โพไซดอนตอนนี้ใช้โล่น้ำวนนะครับกันเพื่อนไว้2แล้ว แต่ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนี่คือตามใจฉันตัวละครเอกของเรานะครับ เรียบร้อยชนะไปแล้วด่านต่อไป friendly คุยข้ามเลยนะครับข้ามบทสนทนาเลย นะฮะต่อไปจะไปไหนอีก ไปไหนอีกนี่คือการส่งตัว ความยากเอาไปที่ quest ดีกว่า quest ไม่มี ส่งตัวไปไหนอ่ะ เราถอยหลังกลับแล้วกัน ถอยหลังกลับไปดูการอะไรเอ่ยผจญภัยไหม ดูที่ว่าการผจญภัยเนี่ย เขาจะให้ทีมเราไปผจญภัยที่ไหน เนื่องจากมาโคโลห้องโถงในฐานทัพค่อนข้างจะโล่ง เนี่ยเพิ่งจะมีระวาว่างได้พักแต่คงจะพักได้อีกไม่นานแล้วข้ามเลย ข้ามเลยครับข้ามไปเลยปึ๊ด เข้ามาฉากที่4คือแห่งมรกต บนฉากแผนที่นะครับเราไปอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่หอคอยมรกต นะครับข้าม ตรงนี้ไปหอคอยมรกต อ๋อ มาอยู่ที่ฉากที่4หอคอยมรกตคืนแห่งอะไรเนี่ยคืนแห่งมรกตเอาเลยด่าน1 4/1ลุย นะครับ ลุยเลยลุยเลยโจมตี โจมตีต่อสู้ ต้องแตะนะครับพวกนี้ต้องแตะ แตะโจมตีแตะต่อสู้ เสร็จแล้วพอเข้าฉากต่อสู้คือมันจะเป็น auto นะครับมันจะมี auto ให้แต่ในฉาก Battle Mode เท่านั้น โหพลัง สายน้ำทอร์นาโด พายุฝนฟ้าคะนอง ก็สามารถลดพลังฝ่ายตรงข้ามได้4ตัวรวดเลย เอาแล้ว เอาแล้วเจ้าชายแห่ง แคว้นอะไรเนี่ย นอร์มังดี ผู้ ถือกุหลาบเข้าสนามรบ นะฮะ ก็ ชนะแล้ว ไอ้รอบนี้มี5ตัวละครเข้ามา5ตัวละครแล้วยังมีอีกเหรอ อันนี้คือใครเอ่ย โฮมนี่หว่าเนี่ยเชอร์ล็อกโฮมอันนี้โฮมหน่อมแนมอ่ะ
僕の推理が間違いでなければ。
ให้โฮมมาเนี่ยโอ้โหยิงกระสุน3ดอกเฮ้ยยังไม่หมดอีกนี่หว่า นึกว่าหมดแล้วโอ้โหโฮมปกติโฮมนี่ติงตองกันเนี่ย ในวันนี้ยิงกระสุน3ดอกชนะเลยนะครับโฮมเป็นผู้ตัดสินชัยชนะ จากโฮมแล้วต่อไปอะไรเอ่ยได้รับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกออกมาแล้ว ข้ามเลย ข้ามเลยต่อไปก็ไปที่ด่าน2นะครับ เฮ้ยสองฮีโร่นี่เราเข้าไปจัดทีมได้ไหมเนี่ย รีเซ็ตลำดับภาพรวมฮีโร่ภาพรวม ปลุกพลัง ตัวนี้ ตัวละครตามใจฉันของเรานี่เลเวล16แล้วจะเต็ม17แล้ว บวกอีกหน่อยได้ไหมเนี่ย บวกอีกหน่อยได้ไหมกินอะไรดีกินกุ้งอะไร lobster เหรอ อะไรได้เยอะๆอันนี้เยอะๆอันนี้มีเยอะๆ2 3 4เอาทะลุ17แล้ว เฮ้ยเหลือ19ชิ้นอันนี้ เอาอันนี้อะไรนะ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งนี่กินเยอะหน่อยเนี่ยชิ้นนึงไปได้หน่อยเดียวเอง17แล้วเต็มแล้วยืนยัน แล้วครับตัวนี้ตัวเอกตัวละครเอกเราเต็มแล้วนะ17ตัวละครต่อไปอะไรที่จะช่วยเรา นี่เองอพอลโลนี่เองเจ้าชายแห่งนอร์มังดีเนี่ย นี่เลย เจ้าชายนี่เลเวลเท่าไหร่16เหมือนกัน อันนี้ใครอ่ะนี่ก็16เหมือนกันอันนี้15
いっぱいお金を稼
นี่15โพไซดอนเท่าไหร่15เอาโพไซดอนขึ้นแล้วกันเพราะโพไซดอนนี่ ประเภท ออกแนวหน้านำเหลือเกิน บูน่าดู เวลาตีแล้วออกคนแรกเลยเอา กินลูกชิ้นปิ้งต่อไป17 17เต็มอุ้ยยังไม่เต็ม เต็มแล้ว เรียบร้อยนะฮะคงจะเอาแค่2ตัวละครก่อนไล่ไปแค่2ตัวละครกันนะครับ ตัวละครอื่นล่ะ
光の聖剣の裁きを受けなさい。
เฮ้ยตัวละครวันคีรีทำไมเราไม่เอาเข้าทีมอะเนี่ย ทีมอยู่ไหนทีมอยู่ไหนจัดทีมอยู่ไหนภาพรวมฮีโร่ ไม่มีเมนูให้จัดทีมโอเคไม่เป็นไรเมื่อยังไม่มีเมนูให้จัดทีมไปก่อนเลยลุย นะครับ ลุยไปก่อนเลยฮะ นี่เลยนี่เลย เอ้าลืมไปต้องกดต่อสู้มันจึงออโต้จะทำงาน นี่เลย นี่ไง ลงมือแล้ว โพไซดอน พายุ กระแสน้ำ ตัวขวานี่ลงไปเยอะหน่อยฮะตัวซ้าย โดนซ้ำอีกทีนึงโอ้โหโดนเจ้าชายแห่งนอร์มังดีซัดก็ ร่วงเหลืออีก2เอง ตามใจฉัน ซ้ำด้วยพลังดาบพาปัตภีโชว์ไปอีกหนึ่งเหลือคนเดียวแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นบอสของฝ่ายนู้นนะครับน่าจะเป็นบอสของฝ่ายนู้น ไขมั่งไขมั่ง ไขช่วยกันลุยมาโคโปโล ไขอีกไขอีกเอ้าโฮม แล้วนะครับโฮมมาลูกเล่นนี้อีกแล้วกระสุน3นัดซ้อนแน่เลย โอ้ยต้องส่องแว่นขยาย แล้วอัดด้วยกระสุน3นัดซ้อนปับปับปับ โอ้โหโชว์เกือบหมดเหมือนกัน ซ้ำอีกทีเจ้าชายนอมังดีโอ้ล่วงเลยนะครับ ล่วงเลยโอ้โหชื่นใจ โอ้ขออภัยที่ทำให้ท่านหมอบกระแตเวียน เรียบร้อยนะครับชนะ นี่เลยนี่เลย ชนะแล้วก็จะมีอิซาเบลล่า มาคุยนะภาพลวงตา โอกาสมาแล้ว ดาบยาวฟาดฟันไปโดยภาพลวงตาของอิซาเบลล่าอย่างจัง ข้ามไปเลยแล้วกันครับข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้เราจะไปถึงด่าน2แล้วเมื่อกี้จะเป็นด่านกลางทาง จากด่านกลางทางเสร็จปั๊บก็จะไปเข้าด่าน2ลองดูซิว่า ในฉากที่4เนี่ย คืนแห่งมรกตเนี่ยไปด่าน2จะเป็นอย่างไร ลุยเลย นี่ ข้ามเพื่อประหยัดเวลานะครับเพื่อ save เวลา ข้ามเลยข้ามเลยลุยเลย ข้ามบทสนทนา เพื่อ save เวลานะครับ5ตัวละคร นะของเรา5ตัวละคร เนี่ยเป็นที่น่าสังเกตว่า ทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยโพไซดอนต้องลงมือก่อนแต่ก็เป็นการลงมือที่ดี ไอ้โพไซดอนอยู่แนวหน้าหรือแนวหลังเนี่ยต้องดูใหม่ เนี่ยลงมือก่อนเลยแล้วก็อยู่ข้างหลังเลยนะโพไซดอนอยู่หลังเลย อยู่หลังเลยแล้วอีก4คนอยู่หน้าแต่ถ้าโพไซดอนลงมือก่อน ทุกครั้ง นะ เจ้าชายแห่งนอร์มังดีซ้ำ ต่อจากโพไซดอนชนะเลย นะฮะ เพราะว่าเกมพวกนี้บางทีมันจะมีอยู่เขตแนวหน้าแนวหน้าแนวกลางแนวหลัง นะฮะ เนี่ยเกมลักษณะ พวกคล้ายๆพวก turn กลุ่ม turn-based กลุ่ม turn-based บวก simulation อะไรนี่ครับอันนี้เป็นด่านระหว่างทางนะครับเข้าไปเลย ข้ามบทสนทนาข้ามไปเลย ลุยเลย อันนี้คือระหว่างเส้นทาง ที่จะไป 4-3 นะครับ เนี่ยโพไซดอนลงมือก่อน แต่เดี๋ยวมีเวลาต้องเข้าไปหลังไมค์ไปดูแล้วว่าเขามีการเวลาเขาจัดทีมเนี่ยมีการจัดกระบวนรบไหม เช่นอยู่แนวหน้า แนวกลางแนวหลังเหมือนกับพวกโอเวอร์ฮิตก็เหมือนกัน พวกกันดั้มวอลก็เหมือนกัน นะฮะพวกเกมประเภทนี้ มันจะมีอยู่ เดี๋ยวต้องเข้าไปดู ปั๊บ หมดไหมหมดไหมหมดเฮ้ยยัง เอาหมดฮะหมดครับก็คือตามใจฉันเป็นคนปิดเกมนะครับปิดเกมในรอบนี้ ก็ได้รับรางวัลไป นี่นะฮะ จากเส้นทางระหว่างกลางเสร็จแล้ว กลางทางเสร็จปั๊บด่านกลางทางแล้วไป 4-3 เลย 4-3 เลยโจมตี ข้ามบทสนทนา แล้วก็ ต่อสู้เลย นะครับ เฮ้ยอันนี้โพไซดอนไม่ลงโพไซดอนลงก่อนเหมือนเดิม โพไซดอนเปิดฉากก่อนเลยด้วย พายุกระแสน้ำ ฝนฟ้ากระหน่ำ เนี่ยพายุงวงช้าง นั่นปืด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  ก็ลดพลังไปทั้ง4ตัวละครนะ5ตัวละครเลยของเขานะ ตามด้วย เจ้าชายแห่งนอร์มันดี แล้วตามด้วยตามใจฉัน พลังดาพาปฐพี ชูเข้าไป หมดไหม ยังไม่หมดใครซ้ำใครซ้ำ ใครซ้ำคอโคโลเหรอ ไม่ใช่เมื่อกี้ใครโผล่มา เอ้า กลับมาถึงรอบ อ๋อ รอบนี้ โพไซดอนนี่สร้าง โล่กำบังโล่น้ำกำบังให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ลงมือโดยมาโคโปโลเอ๊ะใช่ไหม ไม่ใช่มาโคโปโลโฮม นะฮะ โฮมปิดเกมด้วยกระสุน3นัด นะฮะก็ปิดเกม 4-3 ไปได้อย่างง่ายดาย นะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับข้ามบทสนทนาไปเลย ข้ามไปตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะต้องผ่านด่านกลางทางแล้วไป 4/4 นะฮะ 4-4 4-5 นะครับ 4-4 4-5 ตอนนี้เราลองถอยหลังไปดูซิว่ามันมีคำว่าทั่วไปกับขั้นสูงเนี่ย ทั่วไปนี่คืออะไรนี่คืออ๋อนี่คือที่เราเล่นนี่คือทั่วไปถ้าเราแตะที่ขั้นสูงอ๋ออันนี้จะเป็นด่านที่แล้วมาเป็นด่านฉาก2กับฉาก3แต่เป็นขั้นสูงซึ่งเรายังไม่ได้เล่น ด่าน1ฉาก2นะครับฉาก2ขั้นสูงเราเพิ่งไปแค่ด่านไหนอ่ะ2 2 4ยังไม่ใช่2 1 2 2 2 3 2 4เนี่ยไอ้ทำไมดาวมันเป็นสีทึบๆอ่ะลองเข้าไปดูซินะครับลองเข้าไปดูนะฮะโจมตีเลยสักรอบหนึ่งอันนี้คือระดับสูง ก็อาจจะเพศที่ว่าแบบอย่างยากนั่นเอง นะฮะอย่างยากอย่างทั่วไปก็คืออย่างง่าย normal อันนี้ก็อาจจะเป็น hard หน่อย ลองดูที่ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ต้องย้อนกลับไปที่ด่าน2นะ ด่าน2นะมา LD4 มาเตือนอีกแล้วไม่ได้ไปเล่นนาน ตามใจฉัน พลังดาพาปฐพี ฉับเข้าไป แต่พลังดาบปฐพีของตามใจฉันเนี่ยมันจะ จัดการคู่ต่อสู้ได้เพียง1คน ครั้งละ1คนนะฮะ ครั้งละ1คน อันนี้ใครเอ่ย อันนี้มาโคโปโล ต้องนี่เลยเนี่ย ต้องโพไซดอนนี่เลยจะจัดการได้ทีมหลายๆคน ลดพลังคู่ต่อสู้ยกทีม แต่ว่า ในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะครับ อย่างยากแต่มันเป็นด่าน2อะ ฉาก2มันก็คงจะไม่แรงเท่าไหร่นะ มันก็ยังคงเป็นดาวไม่ใช่ดาวสีฟ้า เพราะอะไรเอ่ย อันนี้รับไปหมดแล้วอะ ขั้นสูงของฉาก2อ่ะถ้าด่าน5ล่ะ ด่าน5คืออะไร เอ๊ะคล้ายกับคลาว่าผ่านแล้วจริงๆอ่ะ โอ้ หรืออาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นตัวละครเดียวกัน บอสเดียวกัน เพียงแต่ว่าเพิ่มความยากขึ้น ฝ่ายตรงข้ามจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกัน ตัวละครเดิม ฉากเดิม นะฮะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้ฝ่ายตรงข้าม อ๋อ นี่มาเจอบอสเลยนะครับ ด่าน5ลองดูนะครับ ตามใจฉันดาพาปตพี ไอ้อย่างนี้ถ้าเจออย่างนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าบอสนี่มันก็มีตัวเดียวอะ มันไม่มีตัวละคร คู่ต่อสู้มันมีตัวเดียว เพราะฉะนั้น ตัวละครไหนก็ได้ ไอ้ทำไม ไอ้เหลือ4ฮะ ไอ้ด่านนี้ตัวละครเรามาลงมาลุยแค่4ลงมาลุยแค่4โฮมไม่มา ขาดโฮมไป เมื่อกี้มาโคโปโล มาแวบๆ แล้วหายไปไหนแล้ว โอ้โห บอสเป็นตบทีม ตบซ้ายตบขวาทีมครบ4ตัวละครเลย เอาละ โล่ พลังน้ำ เจอเจ้าชายแห่งนอร์มังดีจัดการเรียบร้อยนะครับ ปิดเกมไปเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ได้รับชัยชนะไป อ๋อ นี่มันก็เป็นแสดงว่า ฉากที่2เราชนะไปแล้ว ทำไมยัง มีขีดแดงอยู่ เพราะอะไรเอ่ย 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 นี่เปล่า ไม่ใช่อ่ะนั่นมัน replay แล้วฉาก3ล่ะฉาก3นี่เรายังไม่ผ่านอ่ะ และฉาก2นี่มันมีจุดเครื่องหมายตกใจสีแดงนะมันต้องมีอะไรสักอย่าง โอเคเดี๋ยวไว้ค้นหาหลังไมค์ก็แล้วกันครับ เพราะว่าถ้าทั่วไปเนี่ยเราผ่านไปแล้วอ่ะทั่วไปเนี่ยด่าน1ผ่านไปแล้ว ฉาก1ฉาก2ฉาก3ผ่านหมดแล้วนะครับแล้วกำลังลุยฉาก4อยู่นี่คือทั่วไปแต่ถ้าขั้นสูงเนี่ยฉาก2ผ่านไปแล้ว ฉาก3เนี่ยยัง นะฉาก3นี่ยังนะครับก็โอเคอยู่นะครับ ก็เอาไว้พบกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่าน ที่มาเป็นกำลังใจให้กับตามใจฉันเสมอมาแล้วเข้ามาชมคลิปเกมของเราใน playlist ที่ชื่อเล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทั้งครอบครัวนะครับขอบคุณครับ
夢の中なの？